รอบนี้รอบเหมาครับ น้อยดีครับหกคน <laughs> ออกแล้วครับ
ส่วนใหญ่แบบเขามาถึงเขาก็เหมากันหมดเลย
ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ กำลังออกสะพรั่งเป็นสีชมพูนะครับ สวยงาม มามามาตามมาเร็ว ตามมายัง สวยเนาะมุมนี้สวยเนาะ
สวยค่ะ
มุมนี้สวยมากเลย พาชมลานกลางเต็นท์นะครับ มาดูบรรยากาศของเพื่อนๆชาวแคมป์นะครับ คืนนี้ คึกคักครับ เยอะ ชาวแคมป์มากันเยอะแยะ อันนี้ เยอะไปหมดเลยครับ ผมเดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ หาที่มาเหมาะนะครับใกล้ห้องน้ำ อากาศเย็นมากครับ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้กดดูนะครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบองศานะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศา อากาศเย็นมากครับ โอเคครับพ็อปเราเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็กางแบบง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเอาพ็อปเล็กๆมา รวดเร็วทันใจนะครับ อยู่ใกล้ๆทางครับ สะดวกดีครับ ห้องน้ำก็เดิน ไปทางด้านนี้ครับก็ ไม่ไกลมาก มีเพื่อนเยอะครับไม่เหงาครับ โอเคครับได้ตรงนี้นะครับ บรรยากาศลานกลางเต็นท์นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบหก มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ที่ป่าสนนะครับลานกลางเต็นท์ป่าสนภูหินร่องกล้านะครับ เต็นท์มากางเยอะแยะเลยครับผม ดูบรรยากาศชาวแคมป์นะครับวันนี้ มากัน เต็มนะครับเพราะว่าตอนนี้ดอกพญาเสือโคร่งที่ ภูลมโลครับ กำลังบานสะพรั่งครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ มาพักแรมกันนะครับก่อนขึ้นไปภูลมโลกันนะครับ หนาแน่นครับวันนี้เต็นท์เยอะเลยครับ ลานกลางเต็นท์ป่าสนก็จะแบ่งนะครับ ซ้ายขวาเลยครับเป็นสองลาน ก็เลือกกลางกันได้ตามอัธยาศัยนะครับ ได้หมดครับพื้นที่เหมือนกันหมดนะครับ ลานจอดรถด้านล่างก็มีอีกหนึ่งที่นะครับที่เพิ่งทำใหม่นะครับ อยู่ด้านหน้า ตรงด้านทางขึ้นนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับด้าน ลานที่เสริมใหม่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำแยกนะครับห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ ตรงด้านลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งที่นะครับ มาดูห้องน้ำกันนะครับ ด้านหน้าก็มี อ่างล้างมือนะครับล้างหน้านะครับ โอ้ห้องน้ำนี่เป็นเป็นแบบนั่งนะครับ สะอาดนะครับสะอาดสะอาดนะครับ แบบนั่งแบบยองก็มีครับ โถส้วมนะครับโถโถปัสสาวะนะครับ ก็มีทั้งหมดด้านนี้ก็ มีห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะครับ ห้องน้ำสี่นะครับเฉพาะโซนนี้นะครับทางเข้า ด้านแรกๆก็จะเป็นโซนที่อุทยานเขา จะเตรียม พื้นที่กางเต็นท์ให้คนที่สำหรับไม่มีเต็นท์มานะครับ ก็สะดวกสบายเลยครับตรงนี้ อาหารมื้อค่ำนะครับ ที่ป่าสน นะครับ ลานกางเต็นท์ ภูหินร่องกล้านะครับ กินบะหมี่นะครับ นี่คือสำเร็จรูป ง่ายดีครับ ในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ครับที่ป่าสนนะครับ ลานกางเต็นท์ที่ภูหินร่องกล้านะครับ ช่วงนี้ก็ดอกพญาเสือโคร่งออกนะครับ ใกล้ๆกันก็ที่โรงเรียนการเมืองนะครับ จะมีใบเมเปิล ที่กำลัง ร่วงหล่นนะครับนักท่องเที่ยวก็มาดู ดอกพญาเสือโคร่งที่กำลังออกดอกสะพรั่งนะครับ ที่ลานกางเต็นท์นะครับ ป่าสนนะครับ คือ เต็นท์เยอะมากครับเนี่ยนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ก็เต็มลานเลยครับ ป่าสนนี่ เต็มเลยครับ เช้าครับแสงอาทิตย์ขึ้นนี่โอ้สวยงามครับ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็อยู่ด้านหน้าของ ป่าสนนะครับ ครับ เต็มในป่าเลยครับ รถเยอะครับ มากันนั่นเลย ลานกว้างครับลานป่าสนมีหลายโซนครับมีสามโซน ครับด้านนี้ก็ เต็มเลยครับ คึกคักเลยครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับนี่นี่ฮะ บรรยากาศนะครับ ชาวแคมป์มากันเพียบเลยครับ อากาศหนาวมากครับตอนนี้ เย็น ประมาณสิบสามองศาสิบสามองศานะครับสามสิบสี่องศา จะพาชมนะครับนะครับ รอบๆลานกลางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเรื่อง จองคิวขึ้นไปที่ภูลมโลนะครับ เช้าเช้าที่ป่าสนภูหินร่องกล้านะครับ บรรยากาศนะครับลานกลางเต็นท์ คนมาเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสอบถามเรื่องจองคิวนะครับ เพราะว่ามีจุดจองคิวขึ้นภูลมโลที่ เอ่อที่อุทยานเลยครับที่ภูหินร่องกล้านะครับ จองจองตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นเขียนป้ายไว้ ครับไปถามกันดูนะครับ ครับจุดที่ จองติดต่อรถขึ้นจองติดต่อรถขึ้นภูลมโลนะครับ จะมี ให้สอบถามนะครับ เราก็ สอบถามคือด้านนี้นะครับตอนนี้เรากำลังจองคิวขึ้นไปภูลมโลนะครับ จุดจองคิวนะครับมีรถเข้ามารอคิวนะครับ ขึ้นตลอดนะครับมีขึ้นตลอดนะครับภูลมโล ก็เข้ามา จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดคิวให้นะครับ เราได้คิวแล้วนะครับ กำลังขึ้นรถไปภูลมโลนะ รอบนี้รอบเหมาครับ น้อยดีครับหกคน <laughs> ออกแล้วครับ
ส่วนส่วนใหญ่แบบเขามาถึงเขาก็เหมากันหมดเลยอะพี่ สามคนเขาก็เหมาไปหนูก็ ใช่
เรา
คนมาแชร์กับพวกหนูเลยค่ะ
ถ้าคนไม่รีบมาคือไปกัน
ค่ะ แต่หนูกลัวว่ามันเดี๋ยวมันจะร้อนกว่านี้
บ้านร่องกล้าแล้วนะครับ บ้านสีชมพู เส้นทางขึ้นไปภูลมโลนะครับเราก็ต้องผ่านบ้านร่องกล้า รถจอดเยอะนะครับที่บ้านร่องกล้าเนี่ย รถแออัดมากครับช่วงนี้ สะดุ้งเลย รถ รถเต็มเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่จอด ต้องจอดข้างล่างนะครับ รถ นำขึ้นรถที่นำนักท่องเที่ยวขึ้นมาที่ภูลมโลนะครับ จะหลั่งไหลเข้าขึ้นมา เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ข้างบนนี่ก็ ค่อนข้าง จะหนาแน่นนะครับรถ เราถึงภูลมโลแล้วนะครับ จุดชมวิวที่ ภูลมโลนะครับ หลังจาก เดินทาง ผ่า ถนนลูกรังมาแล้วก็ถึงสักทีนะครับพาชมบรรยากาศนะครับดูนักท่องเที่ยว ขึ้นมาที่ภูลมโลนะครับ <laughs> ข้างบนนี้คึกคักครับมากันเยอะมากครับ มาถ่ายรูปกันนะครับ หลายร้อยคนนะครับ วิวตรงนี้เป็นวิวรับลมนะครับวิวเปิด ครับ บรรยากาศครับผม เรามาถ่ายรูปวิวตรงนี้นะครับ วิว ทางขึ้น สโลปภูเขาตรงนี้นะครับ สวยดีครับ วิวเหมือน ทุ่งหญ้าสวรรณา เรามาถึง จุดถ่าย รูป กับต้นพญาเสือโคร่งแล้วนะครับ กำลังออกดอกสวยงามครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ คนมาถ่ายรูปตรงนี้กัน เยอะครับ ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ กำลังออกสะพรั่งเป็นสีชมพูนะครับ ครับสวยงาม
แล้วหันหน้ามาดิ เช็คก่อนใช่ไหมคะ
กำลังออกดอกสวยงามนะครับ
เธออันนี้น่ารักมาก
วู้ สุดยอดมาก
โอ้
หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ไม่ขาดสายนะครับรถจุดนี้เป็นจุดที่สวยสุดนะครับ ของการชมดอกพญาเสือโคร่งนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับโอ้โห คือมากันเยอะจริงๆนะครับ ครับจุด เลือกจุดถ่ายรูปกันได้ตาม อัธยาศัยนะครับนี่ ขี่ล้อเดียวขึ้นภูลมโลนะครับดูดอกพญาเสือโคร่งครับ วิวดีครับสวยงาม ดอกพญาเสือโคร่งกำลังบานสะพรั่งนะครับ วิวสุดยอดมาก จุดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะที่สุดครับ ดอกพญาเสือโคร่งกำลังออกดอกนะครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่น่าจะดีสุดนะครับ รีบๆมากันนะครับชมดอกพญาเสือโคร่งนะครับเป็นแปลงครับตรงนี้เป็นจุดที่ไฮไลท์นะครับแห่งหนึ่งนะครับ นี่ครับสวยงามครับ ดอกกำลังเป็นสีชมพูเป็นแปลงนะครับ โอ้ ตรงนี้สวยจุง มามามาตามมาเร็ว ตามมายัง เราไปกันที่ เราไปกันต่อนะครับ แปลงสองครับ
สอง
ตอนนี้นั่งหน้ารถนะครับไม่ไหว จุดชมวิวจุดที่สองนะครับ แปลงชมดอกพญาเสือโคร่งในหุบเขานะครับ
ไม่แข็งแรง
หุบเขาที่จะเป็น ต้นพญาเสือโคร่งที่อยู่ในร่องเขานะครับ เป็นสีชมพูนะครับ อยู่ในร่องเขา ตอนนี้คนก็ เยอะครับตรงนี้แย่งกันถ่ายรูปอยู่นะครับ กลับมารอผู้ร่วมทางนะครับ <laughs> จากแปลงนี้เราก็เรียบร้อยถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยสวยไหม
สวยมาก
เดี๋ยว รอ รอเพื่อนร่วมทางครับเพื่อนร่วมรถนะครับ รอกันมานะครับ ไปกันต่อนะครับ จากจุดชมวิวแปลงที่สองนะครับ เรามุ่งหน้าไปสู่วัดป่าล่องกาครับที่บ้านล่องกานะครับ กลับมาถึงบ้านล่องกานะครับ
ลองกาแล้ว
เดี๋ยวเราไปดู
บ้านลองกานี่ก็น่ารักดีเนาะมันแบบ
ไปเที่ยว เข้าไปที่วัดป่า
ขายของขายอะไรนะคะ
วัดป่า ล่องกานะครับ วัดป่า ล่องกานะครับภูหินล่องกา ไปครับขึ้นไปดู วัดนะครับ เป็นทางขึ้นเขาไปนะครับ วัดป่าภูหินร่องกล้าครับเป็นจุดชมวิวนะครับ นะครับสวยนะครับ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับไปครับ ถึงแล้วครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
หมู่บ้านสีชมพู
จุดชมวิวนะครับวัดป่า
หมู่บ้านญี่ปุ่น
วัดป่าภูหินร่องกล้าครับ จุดชมวิวอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับที่ทุกคนมานี่ทุกคนต้องขึ้นมานะครับ เอาละครับถึงแล้ว
นี่ค่ะสวยพวงนั้นเลย
วิวเปิดมากครับ
ว้าวอากาศดีมาก
โอ้สวยมากครับสวยมากครับวิวแบบ เออคลาสสิกครับผม วิวคลาสสิกมาก ของ
มันขึ้นเนินอ่ะ
บ้านภูหินร่องกล้านะครับจุดชมยอดครับ ด้านบนนะครับถึงแล้วครับ
ไม่ร้อน
วิว วัดป่าภูหินร่องกล้าครับจุดถ่ายรูป ดอกพญาเสือโคร่งกับหมู่บ้านนะครับ
ตรงไหนดี อุ้ยน้องจะมา
สวยเนาะมุมนี้สวยเนาะ
สวยค่ะ
มุมนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ร้อนไหมครับ
ถ่ายรูปน้องได้ไหมคะ
ร้อนไหมครับเนี่ย
ไม่งอน
ไม่มองกล้องเลย
น้องบอกว่าแดดแยงตาเขา
มาถึงที่ ผาสองลักนะครับ เพื่อจะมาดู ลานดอกกระดาษนะครับทุ่งดอกกระดาษ อยู่ใน ในในหุบเขานะครับ เราต้องเดินเลียบมาข้างล่างนะครับถึงแล้วครับ ไปไปกันโอเคครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราหาจุดถ่ายรูปก่อนนะครับ โอ้สวยอยู่ครับ สวยสวยสวย ตรงนี้สวยตัวเอง
อืม
สวยครับ
สวยจัง
โอเคมาเดี๋ยวเราไปหา มุมถ่ายรูปกันก่อนครับผมทุ่งดอกกระดาษนะครับ สวยงามนะครับที่ภูหินร่องกล้า เดินเข้ามาในข้างล่างนะครับตรง ผาสองรักนะครับ ตรงนี้ลงมาถ่ายรูปกันนะครับสวยดีครับ โอเคเลยใช้ได้สวยนะครับเนี่ย อยู่ตรงนี้อีกที่นะครับที่สวยจริงๆครับตรงนี้ สวยครับ เรามาถึงโรงเรียนการเมืองทหารนะครับ ที่ภูหินร่องกล้าแล้วครับ เราจะเข้าไปดูใบเมเปิ้ลกันนะครับช่วงนี้ใบเมเปิ้ล ก็ร่วงหล่นมาครับ เราเราไปถ่ายรูปกันนะครับผม ใบเมเปิ้ลกันนะครับ ใน โรงเรียนทหารนะครับ ตรงนี้กำลังร่วง เต็มพื้นครับโอเคสวยสวย
สวยกว่า
ครับโอ้โห นี่กำลังร่วงเต็มพื้นนะครับแดงเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ดอกใบเมเปิ้ลนะครับก็ร่วงสวยงามนะครับ สวยงามครับช่วงนี้ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามากันเยอะเลยนะครับ ที่โรงเรียนการเมืองนะครับ ใบเมเปิ้ลก็ร่วง มาให้ถ่ายรูปกันนะครับสวยๆงามๆนะครับ วันนี้จบทริปนะครับ โอเคครับ จบทริปนะครับ วันนี้ขึ้นไปภูลมโลครับกับน้องๆที่เหมารถกันไปนะครับ วันนี้ก็ขึ้นไปที่ภูลมโลนะครับ ไปเที่ยวหลายที่เลยถ่ายรูปกันที่สวยกลับมานะครับ
เย้
ขอบคุณน้องๆนะครับ โอเคดีครับ มาจากชัยภูมิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ว่างๆไป
สนุกสนานร่วมทริปกัน
ว่างๆไปเที่ยวป่าหินงามได้นะคะ
โอเคโฆษณาด้วย โอ้โห ข้าวเที่ยงนะครับ ที่ร้านค้าสวัสดิการนะครับ กับข้าวไข่ดาว อาหารง่ายๆสำหรับ คนไทยสายแคมป์ <laughs> รวดเร็วดีครับทันใจ กลับมาจากภูลมโลนะครับ ก็เลย หิวครับ เที่ยวกันจนแบบ <clears throat> กันเหนื่อยครับ ใช้แรงเนาะ ผมมากินข้าวกันนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี่คาดว่าคนจะเยอะนะครับ ที่ลาน บางส่วนก็เริ่มกลับกันนะครับ แต่เต็นท์ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ที่ลานสดนี่ เต็นท์ยังไม่บางนะครับ ยังหนาแน่นเหมือนเดิม ก็คงจะมีมาเสิร์ฟนะครับวันเสาร์นี้ ส่วนผมก็ วันนี้ก็ต้องเดินทางกลับนะครับ ก็กำลังจะเก็บเต็นท์กลับกันนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับ ช่องล้อเดียววอล์กนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ